ลูกค้า สำคัญนะครับเวลาเข้าไปแล้วไม่ขะเขินนะครับ ไปเขา take care ดูแลตั้งแต่ประตูทางเข้าจนถึงทางออกนะครับ มีการแนะนำรถแต่ละรุ่นนะถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีจากฝ่ายขายของมิตซูชูเกียรติครับ ครับสวัสดีครับผมนายสนิทคลองรั้วนะครับ ปัจจุบันรับราชการนะครับ คุณสมบัติหลายอย่างนะครับที่มีความโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสมรรถนะระบบช่วงล่าง ในส่วนของห้องผู้โดยสารเนี่ยกว้างขวางนะครับ เวลาจะไปเที่ยวไกลที่ไหนไกลๆเนี่ยสมาชิกในครอบครัวเนี่ยนั่งไม่อึดอัดนะครับ ในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยถือว่าประหยัดนะครับ เพราะจากการที่ผมเคยทดลองใช้รถมาหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ ถือว่า มิตซูบิชิไทรทันนี่ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้รถได้อย่าง ดีเยี่ยม การบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝ่ายขายนะครับ ก็มีความประทับใจหลายอย่างครับ โดยเฉพาะน้องพรไม่ว่าจะเป็น option ต่าง ๆ ที่ทางศูนย์มิตซูบิชิชูเกียรติให้กับลูกค้าเนี่ยน้องพรก็ให้เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่รับรถมาแล้วก็มีการติดต่อสอบถามว่ารถใช้เป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆที่สนใจอยากจะออกรถสักคันหนึ่งที่ตอบโจทย์ในเรื่องของสมรรถนะ และก็ในเรื่องของประโยชน์การใช้นะครับ ผมก็ขอแนะนำมิตซูบิชินะครับ ท่านเข้ามาเป็นลูกค้าของมิตซูชูเกียรติและท่านจะประทับใจ ผมการันตีได้เลยนะครับ